สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องวันสบายๆสไตล์จันตนากันนะคะ วันนี้จันตนาจะพาเพื่อนๆไปดูอีกอาชีพหนึ่ง ที่จันตนาทำมาตั้งแต่เด็กนะคะ คืออาชีพทำนาค่ะ ปีนี้จะเป็นปีแรกนะคะ หลังจากที่กลับบ้านมาเป็น10ปี ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะ เลยมีเวลาวันหยุดพอสมควร จึงมีโอกาสได้ทำนานะคะ ลองไปดูกันเลยค่ะ ว่าบรรยากาศนาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ซ้ายขวานี่ใช่หมดเลยนะคะ เห็นไกลๆจะเป็นคุณตานะคะ ที่จ้างมาหว่านข้าวให้นะคะ ดูโดยรวมแล้ว ร้อน ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆดู บรรยากาศก่อนนะคะ หลังจากที่เราไถนา ไว้แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง หญ้าก็จะตายนะคะ แล้วก็เราก็จะมาหว่าน แล้วก็ มาปั่น โดยใช้รถ อันนี้คือทางเข้านะคะ นี่ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกระท่อม แล้วก็มีสระเลี้ยงปลา อันนี้ใช่หมดเลยนะคะ ในสระก็จะมีปลานิลค่ะ เวลาไม่มีกับข้าวก็จะมาหว่านแห มีเยอะนะคะ เลี้ยงไว้ ปีนี้น้ำค่อนข้างน้อยค่ะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ในนาก็จะมีปลูกหลายอย่างเหมือนกันนะคะ มีสับปะรด มีกล้วย มีมะม่วงค่ะ แล้วก็ มี ยางพาราด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูนะคะ ว่ายางพาราของจันตนามีกี่ต้นนะคะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศของนาไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้จันตนาขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ